เอกสารผิดไปหมดเลยผมบอกให้คุณแก้ทำไมไม่แก้
ขอโทษค่ะพี่บีฟหนูผิดเองค่ะที่ไม่รอบคอบ จะรีบแก้ไขให้นะคะ
เดี๋ยวนะพลอย เมื่อก่อนเธอทำงานดีไม่เคยผิดพลาด แต่ตอนนี้มันเกิดอะไรขึ้น
โอ๊ยทำงานอะไรของเธอเนี่ย งานง่ายๆแค่เนี้ยทำไม่ได้รีบแก้เลยนะแก้แล้วก็รีบส่งให้เฮียกับเจ้เลย
เป็นไรคะหนู โดนพี่ของขวัญดุมาอีกแล้วเหรอ หืม โหใจเย็นๆนะคะ ช่วงนี้งานมันเยอะแหละ ยอดขายก็กำลังดี ยังไงก็ สู้ๆนะคะ
ว่า
หนูจ๋า พี่ขอโทษนะ พี่ก็ต้องเล่นตามบทบาทนั่นแหละ เดี๋ยวเขาจะสงสัยเราได้ไง
โหพี่บอย ก็หนูพยายามทำให้มันกดดันตัวเองให้มันเครียดอ่ะมันก็จะได้รีบออกออกจากงานไปไม่ต้องมาทำงานที่นี่
อืมแต่พี่ว่านะ แค่เนี้ยมันก็กดดันจะแย่อยู่แล้ว พี่ว่าอีกไม่นาน มันน่าจะไปแล้วล่ะคนดี แต่ว่าตอนเนี้ย เรามาหาอะไรสนุกสนุกทำกันเถอะ
พี่บอย
พลอย เฮียกับเจ้เรียกอ่ะ
ค่ะ
งานผิดไปหมดเลย มีปัญหาอะไรหรือเปล่า
ไม่หรอกค่ะพี่บีฟช่วงนี้ อาจจะนอนน้อยเป็นอ่อย เลยโฟกัสงานไม่ดีพอ ต้องขอโทษด้วยนะคะ
เจ้เฮียเรียกผมมามีอะไรด่วนปะครับ
มาพอดีเลย ฉันไล่เธอสองคนออก
ออก คืออะไรคะเฮียเจ้ ไล่ออกเพราะว่าพลอยเนี่ยเขาทำงานผิดพลาดเหรอคะ
ใช่ แล้วมันเกี่ยวอะไรกับผมด้วย ผมก็พอก็ทำงานคนละแผนก
ที่ผมไล่คุณออกอะนะ มันไม่ได้เกี่ยวกับงาน แต่มันเกี่ยวกับจริยธรรมของคุณทั้งคู่
ทำอะไรกันนะ
เอออ๋อเออน้องเขาอยากรู้งานการตลาดนะครับ ผมก็เลยพามาแนะนำฟังก์ชันรถนะครับผม
ใช่ค่ะ
เป็นเป็นไงบ้างพอพอรู้ไหม
ก็ได้ได้อยู่ค่ะพี่บอยได้อยู่ค่ะ
แต่ผมว่าวันนี้อากาศมันร้อนนะครับ ถ้ายังไงเดี๋ยวผมขออนุญาตไปเคลียร์งานก่อนนะครับ
ค่ะ
ฉันอะเห็นเหตุการณ์หมดแล้วนะ และเหตุการณ์แบบนั้นอะ มันไม่ควรจะเกิดขึ้นในองค์กรฉันไหม เดี๋ยวเธอสองคนน่ะไปที่ห้องฝ่ายบุคคลนะ ไปกรอกเอกสาร แล้วออกไปจากบริษัทฉันซะ
อืมโถ่เว้ย
พี่คนเดียวเลยอ่ะโอ๊ย
ที่ เอส ซี ซี มอเตอร์ เฮียให้ความสำคัญกับจริยธรรมและศีลห้ามาโดยตลอด แม้จะเป็นเรื่องส่วนตัวของครอบครัวพลอยนะ เฮียขออนุญาตใช้กฎบริษัทลงโทษ หวังว่าพลอยคงจะเข้าใจ
และอีกอย่างหนึ่งนะพลอย ถ้าคนที่เขารักกันจริงอ่ะเขาไม่ทำร้ายกันแบบนี้หรอกลูก ไม่ว่าต่อหน้าหรือว่าลับหลังนะ เจ้เชื่อว่าพลอยอ่ะเป็นคนดี จะมีแต่สิ่งดีๆและคนดีๆเข้ามารอบข้างพลอย สู้ๆนะพลอย กลับมาลุยงานแล้วทำหน้าที่ของเธอดีที่สุด เก่งอยู่แล้ว
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะ
สู้ๆสู้ๆ ดูละครจบแล้วนะคะ ลูกค้าท่านใดนะคะ อยากชมภาพเบื้องหลังบรรยากาศสนุกๆนะคะ เรียนเชิญที่ เอส ซี ซี มอเตอร์ สระแก้วได้เลยค่ะ
หรือใครที่กำลังมองหารถนะก็เรียนเชิญที่
ค่ะ
เอส ซี ซี มอเตอร์ เหมือนกันนะครับเรามีรถให้เลือกมากกว่า
จ้ะ สองร้อยคันไปเลยค่ะ
พร้อมรถทุกคันเรากล้ารับประกันสองปีหรือ สองหมื่น กิโลทุกคันนะครับผม
รถทุกคันเรามีใบเซอร์ให้ด้วยใช่ไหมคะพี่บิ๊บ
เรามีตรวจรถตัวกลางเพื่อรับประกันรถให้ทุกจุดสองร้อยเจ็ดสิบกว่าจุดนะ
อืม มั่นใจไปเลยว่าพลิกคว่ำชนหนักน้ำท่วมเลขไมล์ไม่ตรงไม่เจอที่นี่แน่นอนค่ะ
พี่นิวให้โปรโมชั่นหน่อยตอนนี้เรามีดอกเบี้ยเริ่มต้นเท่าไหร่
อ่าดอกเบี้ยเริ่มต้นที่สองบาทเท่านั้นนะคะ แถมโปรโมชั่นไหนเฮให้จุกๆไปอีก
สองหมื่น บาทนะ
ปีใหม่นี้เนี่ยเราจะไม่ให้อะไรลูกค้าเลยเหรอคะพี่บีฟ
ไตรมาสสุดท้ายต้องมีอยู่แล้วพี่นิวสามเดือนสุดท้ายนะเฮียให้ส่วนลดสูงสุด
อ่า
สองหมื่นห้าพัน
ว้าว
บาท ก็ถือว่าเป็นคืนกำไรให้กับลูกค้าแล้วกัน
ปังแล้วปังอีกนะคะ แล้วก็ลูกค้าท่านไหนนะคะที่ซื้อรถเราเนี่ยตลอดอุดหนุนเราเนี่ยตั้งแต่มกราจนถึงสิ้นปีนี้เนี่ยอนุโมทนาบุญด้วยนะคะ
เออ
เพราะว่าเงินเนี่ยส่วนหนึ่งของกำไรเนี่ยเราเอาไปร่วมทำบุญนะคะ กับโรงพยาบาลพายุพราชสระแก้วบ้านเรานั่นเอง
จริงๆก็มีหน่วยงานที่ขอมาก็โรงเรียนก็มีแล้วก็หน่วยงานเอกชนเนาะที่มีความเดือดร้อนเราก็รู้สึกว่าได้ช่วยเหลือคนที่ลำบากแล้วกัน
ค่ะ ใช่แล้ว ค่ะ ใช่อุด
ได้รถได้บุญไปด้วยกัน
ได้เลยค่ะ
ก็ถือว่าฝากไว้ด้วยครับพี่นิวที่
เอส ซี ซี มอเตอร์ สระแก้วนะคะ
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณค่ะ